สวัสดีครับแฟนๆ Team Tango ผมแดนนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นซีรีส์ของการสอนวิธีใช้ Carbine นะครับผม หรือว่าคอร์สอันนี้เรียกว่า Basic Carbine นะครับผม Carbine คืออะไร Carbine คือปืนยาวนะครับผมที่อยู่ระหว่างกลางนะครับผมอาจจะเป็นลำกล้องสัก ห้าถึงสิบ นิ้วกระสุนก็อาจจะเป็นกระสุน เก้า มอมอ แบบนี้ก็ได้ หรือว่ากระสุน เอ อาร์ สิบห้า นะครับผมหลักการจะใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับ อย่างเช่นอันนี้ Carbine ของผมก็คือ ซี แซด Scorpion และสมมติว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ข้างล่างนะครับว่าอยากให้ Team Tango ทำวิดีโอเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับผมนอกจากนั้นนะครับผม Team Tango เรามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อนะครับซองปืนไฟฉาย Olight นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดอยากมาเรียนนะครับผมกับ Team Tango ก็สามารถมาเรียนได้เลยนะครับ Social Media Link จะอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมไม่ใช่เป็นคนที่เป็นทหารหรือว่าตำรวจผมแค่เป็นคนที่ชอบยิงปืนยิงปืนมาสิบกว่าปีแล้วแล้วชอบมากก็เลยมาแบ่งปันความรู้นะครับโอเคเดี๋ยวไปเรียนกันเลยครับโอเคครับเรามาเข้าบทเรียนอันแรกกันเลยนะครับบทเรียนอันแรกนี่คือจะเป็นความเป็นพื้นฐานทุกอย่างของปืนยาวนะครับผมตอนแรกที่เราจะพูดถึงคือความปลอดภัยนะครับเพราะว่านี่เป็นวิดีโออันแรกของซีรีส์อันนี้ความปลอดภัยสำคัญมากนะครับสี่ข้อนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นหรือปืนยาวก็เหมือนกันนะครับผมข้อแรกนะครับผมเราคำนึงนึกถึงว่าปืนอันนี้มีกระสุนอยู่ตลอดเวลาถ้างั้นผมหยิบขึ้นมามีแม็กนะครับผมก็ต้องเช็คดูนะครับไม่มี แม็กไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็ผมก็จะเคลียร์ปืนนะครับ แล้วยิงไปในที่ปลอดภัย safe นะครับผมจะใส่แม็กเข้าไปแค่นั้นนะครับแต่ไม่มีอะไรผมจะค้างสไลด์ เอ่อเพราะว่าเป็นปืนยาวนะครับไม่มีสไลด์นะผมจะค้าง charging handle ไว้ข้างหลังแบบนี้นะครับข้อปลอดภัยอันที่สองก็คือเราอย่าเล็งอะไรที่เราไม่อยากยิงเหมือนปืนสั้นเลยครับเราเราเล็งสิ่งที่เราอยากยิงนะครับผมถ้าเกิดเราไม่เราจะไม่ยิงนะครับเราก็ safety on แล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้นะครับผมแต่ปืน make sure ว่ามันอยู่ในที่ปลอดภัยตลอดเวลานะครับผมกฎข้อที่สามนะครับ นิ้วห้ามเข้าไกเหมือนกับปืนสั้นเลยนะครับผมไม่ว่าจะ safety on หรือ safety off เราไม่ควรเอานิ้วเข้าไกจนกว่าพร้อมที่จะยิงนะครับแล้วก็ข้อที่สี่นะครับเวลายิง คำนึงนึกถึงทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าและข้างหลังเป้าของเรา make sure ว่าข้างหน้าเป้านี้ข้างหลังเป้านี้ทุกอย่างเคลียร์สามารถยิงได้นะครับกฎปลอดภัยทั้งสี่สำคัญมากนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนยาวหรือว่าปืนสั้นทำตามแล้วก็ทุกอย่างจะโอเคครับผมตอนนี้นะครับเรามาพูดถึงการ ยิงปืนยาวกัน อย่างที่ผมบอกไปสิ่งที่สำคัญนะครับ ต้องมีสลิงนะครับผมควรจะมีไฟฉายนะครับผมอีกอย่างที่ผมคิดว่าสำคัญก็คือ dot เดี๋ยวอนาคตเรามาพูดถึง dot กันนะครับวิธีการใช้ dot เอ่ออย่างแรกคือการยืนนะครับเห็นไหมเวลาเราผมใช้สลิงปั๊บเนี่ยผมทิ้งปืนได้ไม่เป็นไร ตอนนี้มันอยู่ที่ safety on นะครับผมไม่มีปัญหาปืนไม่มีวันลั่นนะผมทิ้งปืนไว้นะการยืนเป็นยังไง การยืนเหมือนยืนปืนสั้นเลยนะครับผมเท้าเท่ากัน หรือว่าเท้าหลักเราก้าวไปข้างหลังหนึ่งก้าวได้ประมาณนี้นะครับผมแต่อย่าเยอะอย่าอย่างนี้ อย่าอย่างนี้เด็ดขาดเลยนะ ผมไม่อยากให้ใครยิงแบบนี้นะครับผมมันเป็นการควบคุม recoil ที่ไม่ค่อยดีนะครับผมอยากให้เส้นผ่าศูนย์กลางของเรานะอยู่ตรงกลางร่างกายเรานะครับก็คืออย่างนี้ผมจะชอบ squared off นะครับผมดีที่สุดเพราะว่าเอวเรา ยิงไปที่เป้านะครับผมเอวเรามุ่งหน้าไปที่เป้า energy เรามุ่งหน้าไปที่เป้านะครับผมขาตรงแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดจะถนัดก้าวกลับไปนิดนึงไม่มีปัญหานะครับต่อมานะครับคือการจับปืน เราจะมีมือหลักแล้วก็มือรองนะครับผมปืนสั้น มันจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ ทุกคนคงได้ดูวิดีโอแล้วนะครับมือรองบีบแน่นนะครับผมมือหลักของเราจะจับปืนกำลังดี จริงๆแล้วปืนยาวก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าปืนยาวเนี่ยมันจะไม่ได้บีบนะ มันจะเป็นอย่างนี้ ปืนยาวนะครับผมมือรองเราจะเข้ามาข้างหน้าปืนนะครับ มันมีวิธีจับหลายแบบ ถ้าเกิดใครเคยดูพวกวิดีโอของ Magpul ที่ Chris Costa กับ Travis Haley สอน เขาจะสอนสิ่งที่เรียกว่า C clamp นะครับ มันจะเอามือแบบทับปืนไปเลยอย่างนี้ ซึ่งข้อดีของมันก็คือเราจะสามารถที่จะบังคับปืนได้ดีนะครับผม แต่พวกเขาเขาจะใช้ปืนยาวประมาณลำกล้อง สิบหก นิ้ว มันก็จะกลายเป็นแบบอย่างนี้เลย แล้วก็จะเหมือนกับสามารถบังคับปืนได้นะครับ ที่ประเทศไทยส่วนมากแล้ว carbine หรือว่าปืนยาวนะ มักจะเป็นปืนยาวที่ลำกล้องสั้นกว่า เพราะว่าตามกฎหมายไทยแล้วถ้าเกิดเกิน หก นิ้วนะครับจะผิดกฎหมาย อย่างเช่นของผมนี่ประมาณ ห้าจุดเก้า นิ้วนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะ ผมแนะนำให้มีอะไรก็ได้ อย่างเช่น vertical grip หรือว่า angle foregrip นะครับ แล้วก็เอามืออยู่ข้างหน้านะครับผม แล้วก็นิ้วโป้งเรา เหมือนกับปืนสั้นเลย นิ้วโป้งชี้ไปที่เป้าใช่ไหมครับ เหมือนกัน grip เดียวกันนะครับผม นี่นะครับชี้ไปที่เป้า แล้วก็หลังจากนั้นแทนที่เราจะบีบปืน ไม่ต้องบีบปืนนะครับ จับให้แน่น ๆ แล้วหลังจากนั้นผลักเข้าไปในไหล่เรานะครับผลักเข้าไปในไหล่เราให้ทะมัดทะแมงนะครับ มืออันนี้นะครับผมขึ้นมาแล้วก็จับปืน แล้วก็เวลาพร้อมยิงอ่ะ safety off แล้วก็ กดไกได้นะครับ มันแค่นี้เลยมันค่อนข้างง่าย ที่สำคัญของจุดนี้คือผลักเข้ามาที่ไหล่นะครับผลักเข้ามาที่ไหล่แรงขนาดไหนเอ่อแรงพอที่ปืนมันจะอยู่โดยที่มือหลักของเราอ่ะอยู่ตรงนี้ได้ เอ๊ะเห็นไหมมือผมไม่ต้องจับปืนก็อยู่แล้ว อย่าใช้มือหลักประคองปืน มันจะทำให้เรากดไกไม่ดีนะครับผม ถ้างั้นนี่ดึงเข้ามาปุ๊บนะครับ แล้วก็มือหลักของเราก็เข้ามาจับแค่นี้นะครับ พยายามจะให้พันท้ายนะครับผมมาอยู่ในระหว่างกล้ามเนื้อตรงนี้นะครับ นี่อันเนี้ย กล้ามเนื้ออกของเรากับไหล่ของเราอยู่มันจะมีช่วงโหว่ตรงนี้ครับช่วงที่มันจะเป็นรูนี้ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เอาไหล่เราเหมือนกับมาหุ้มนะครับ ข้ามไปแล้วก็มันอยู่อย่างนี้แล้วก็มันจะอยู่ดีๆเลยมันอยู่ได้ดีตรงนี้ผลักกลับเข้าไปเวลาปืนมัน recoil มันจะปัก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 อย่างนี้เราสามารถที่ยิงได้เรื่อยๆสบายเลยนะครับผมเอออย่าลืมว่าตอนยืนนะครับผมเหมือนเหมือนปืนสั้นให้ขาเราขนานกับไหล่เรานะครับผมหมายความว่าอย่ายืนอย่างนี้หรือว่าอย่ายืนอย่างนี้นะครับผมเยอะเกินไปยืนให้กำลังดีนะกำลังที่เรารู้สึกดีหัวเข่างอนิดนึงเหมือนกันนะครับไม่ต้องงอมาก ไม่ต้องขาตรง ก็คือสมมุติว่าไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงขาตรงก่อน ล็อกล็อกหัวเข่าแล้วปล่อยออกมาแค่นี้กำลังดีเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งหน้าเราเนี่ย อย่าอยู่ข้างหลังเกินไปนะครับอันนี้จะเป็นท่ายิงที่ไม่ดีนะครับปืนมันจะ recoil มากเกินไปให้ปืนอยู่ในไหล่เรานะครับผมแล้วก็ แล้วก็หน้า ขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากนะครับผมคือ ปืนเข้ามาหาหน้าเราหน้าเราอย่าไปหาปืนหมายความว่ายังไงสมมุติว่าเราจะพร้อมยิงนะครับเอาปืนขึ้นมาปืนน่ะจะขึ้นมาปั๊บแล้วก็ dot เนี่ยจะอยู่ข้างหน้าผมเห็นไหมหน้าผมไม่ขยับเลยนะครับอันนี้คือปืนมาหาหน้า นะครับปืนมาหาหน้าแล้วปืนมาหาตา เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าตามาหาปืนเป็นยังไงนี่ขึ้นมาปั๊บแล้วผมลง เสียเวลา แล้วก็เป็นการยิงที่ไม่ถูกต้องนะครับ ทำตัวให้ถูกต้องเลยเนี่ยผมพร้อมยิงแบบนี้ปั๊บผมเอาปืนขึ้นมา แล้วก็ผมสามารถยิงได้ แค่นี้เลยอีกอย่างหนึ่งสำหรับพื้นฐานนะครับผมก็คือวิธีที่เราจะใช้ safety นะครับอย่างเช่นเวลาปืนเนี่ยอยู่ใน low ready เดี๋ยวนะผมจะสอนวิธีทำ low ready นะสมมติว่าปืนอยู่ใน low ready พร้อมที่จะยิงปั๊บผมเอาปืนขึ้นมาปั๊บผมใช้นิ้วโป้งกด safety off แล้วผมสามารถยิงได้โป้ง ผมยิงเสร็จปั๊บ ผมจะใช้นิ้วชี้ผลักกลับไป นะครับ แล้วก็ safety ผมก็จะ on แล้วแล้วผมก็ปลอดภัยนะครับนี่คือวิธีการยิงของ Carbine นะครับผมจะค่อนข้างง่ายเลยทำไมมันถึงง่ายกว่าปืนสั้นล่ะครับเพราะว่าเรามีสี่จุดที่จะประทับกับปืนนะครับเราจะมีมือรองเราที่ผลักเข้าไปในไหล่ไหล่เราคือจุดที่สองจุดที่สามคือมือหลักเราแล้วก็จุดที่สี่เนี่ยคือหน้าเราที่อยู่ที่แก้มมันจะทำให้ปืนนิ่งและสามารถยิงได้เรื่อยๆเลยนะครับแค่นี้เลย นี่คือท่ายิงที่ perfect นะครับแค่นี้เลย ปุ๊บ ปัง ปุ๊บ ปัง นะครับ อย่าลืมการจับนะครับผมการยืนหัวเข่าอย่าอย่าตรงเกินไปหัวเข่าอย่างอมากเกินไปนะครับผมเอาปืนขึ้นมาที่หน้าแล้วก็ใช้นิ้วโป้งเราปลด safe ใช้นิ้วชี้ใส่ safe แค่นี้นะครับจำไว้ นั่นก็คือวิธีการยิงแบบพื้นฐานนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปใส่กระสุนแล้วลองยิงให้ดูกันเลยครับ เวลาเราบรรจุกระสุนแล้วนะครับผม ปืน carbine ต่างๆเนี่ยมันจะมีวิธีล็อกสไลด์ไม่เหมือนกันนะครับผม อย่างเช่นของ ซี แซด Scorpion ถ้าเกิดเราจะล็อกสไลด์นะครับผม เราต้องปลด Safety Off ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นล็อกสไลด์กลับไป แล้วก็ Safety ค่อย on ปืนอื่นนะครับ อย่างเช่นตระกูล เอ อาร์ สิบห้า นะครับผม ก็จะต้องตึง Charging Handle กลับไป แล้วก็มันจะมีปุ่มไว้ล็อก bolt กลับไปนะครับ ทุกปืนจะไม่เหมือนกันนะครับผม แต่หลักการก็จะใกล้เคียงกันนะครับ เวลาเราบรรจุกระสุนนะครับ ผมก็แนะนำให้ bolt กลับไปข้างหลังนะครับ อย่างเช่นของ ซี แซด Scorpion นะครับผมก็เหมือนกับพวก เอ็ม พี ไฟว์ นะครับ ล็อกกลับไปปั๊บ เราหยิบแม็กนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป นะ แล้วก็ปล่อย แค่นี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำช้าๆให้ดูนะ โอเค ยืนให้ตรงๆ ยืนให้ถูกๆนะครับผม เอวไปหาเป้าเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับผมปืนเอาขึ้นมา safety off เหนี่ยวไก safety on นะครับ วิธีการใช้ไกเนี่ยเหมือนปืนสั้น แต่เพราะว่ามันมีจุดประทับทั้ง สี่ จุด เราไม่ต้องห่วงอะไรมากเลย แค่กดไกไปนะครับ มันจะไม่ค่อยมีเวลาเรายิงปืนสั้นน่ะโอเคแล้วนะครับ เวลาเรายิงปืนสั้นมันมักจะมีการกระตุกไกถูกไหมหลายคนจะเกิดขึ้นนะกระตุกไก ปืนยาวไม่ต้องห่วงเลย ลองดูนะ safety on ถ้าเรากระตุกไกขนาดไหนอ่ะมันมันมีตั้ง สี่ จุดที่ประทับอยู่ไม่ต้องห่วงเลย ปืนมันไม่ไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีนะครับผมอตอนนี้ safety on อยู่ safety off ยิง safety on หยุดยิงนะครับเร็วขึ้น ยิง สอง นัด นะครับ ยิง สอง นัดเร็วๆ นะครับ แค่นี้เลยนะครับผม การเหนี่ยวไกหุบไกก็เหมือนกับปืนสั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเหนี่ยวไกแล้วก็หุบไว้ให้ดูนะครับ ค่อยๆปล่อยไกได้ยินเสียงคลิกปั๊บ กดได้อีกที นะครับ เวลาเราทำอย่างนั้นนะครับเราเรารู้จักไกเราแล้ว เราก็จะสามารถยิงได้เร็วขึ้น ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือแบบ super basic ของการยิง carbine หรือว่าปืนยาวนะครับผมจำไว้ว่าท่ายืนสำคัญนะครับหัวเข่าเราสำคัญนะครับผม พันท้ายเข้าไปที่ไหล่ที่จุดที่ดี มือรองเราล็อกไว้นะครับผมมือหลักเราเข้ามานะครับผมแล้วก็ปืนมาที่หน้าเราแค่นี้เลยนะครับ เราก็จะสามารถยิงปืนยาวได้อย่างง่ายดายครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งบทเรียนของพื้นฐานการใช้ Carbine นะครับ ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากมาเรียนเพิ่มเติมกับ Team Tango เรามีคอร์ส private สามารถมาเรียนได้เลยนะครับ Social Media Link อยู่ข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าครับ So smooth smooth is punani.